ยานีทำความสะอาดแล้วเนาะสีเขาก็จะดูสวยมากๆเลยค่ะนะ ก็นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหัวสีม่วงนะคะ นี่ค่ะนะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับยานีแล้วก็น้องแฟรงค์อีกแล้วนะคะ ในช่อง YaneeUK ค่ะนะ เอ้ย <laughs> น้องแฟรงค์ไอ้ <laughs> Come sit here, baby. Come sit down. Come sit down. Hey, come sit. <laughs> What you got? ยุ่งจริงๆเลยค่ะนะ ก็โอเคค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับยานีแล้วก็น้องแฟรงค์นะคะ ก็วันนี้เรามานั่งอยู่ตรงที่ยานีปลูกหัวแรดิชค่ะนะ ก็ยานีปลูกไว้สี่กระถางค่ะนะทั้งหมด แล้วก็แต่ละกระถางก็คนละพันธุ์กันนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่ามียานีปลูกพันธุ์อะไรบ้างค่ะนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ เรามาดูพันธุ์แรกกันเลยนะคะ พันธุ์แรกก็นี่ค่ะนะเขาจะเป็นหัวสีม่วงค่ะนะที่ยานีปลูกเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะนะ หัวเขาจะออกสีม่วงๆค่ะนะ แล้วก็หัวกลมค่ะนะ ดูค่ะสีน่ากินมากเลยค่ะนะ ดูค่ะทุกคน ดูนี่ นี่เดี๋ยวยานีจะถอนให้ดูนะคะ นี่ค่ะนะ นี่สีม่วงค่ะทุกคน นี่ค่ะนะ ว้าว งามเลยค่ะ นี่ค่ะ เอ้ย Frankie, no, you can't eat it, darling. No, you can't eat it, baby. <laughs> No. Hey, this is for mommy. You can't eat it. It's not for you. I don't think you would like it. <laughs> No. น้องแฟรงค์จะกินหัวแรดิชของยานีค่ะนะ Hey, it's not apple or strawberries. You can't eat it, darling. Okay, let mommy show everyone. โอเคค่ะนะ No, go sit down. Go sit down, darling. <laughs> No. <laughs> No, darling. น้องแฟรงค์กัดเข้าไปเมื่อกี้ No, sit down and wait. Good boy, wait there. Wait there. <laughs> นี่ค่ะนะทุกคน ก็บางต้นยังไม่งอกหัวนะคะเพราะว่ายานีต้องปลูกใหม่ค่ะนะเพราะว่าวันก่อนยานีปลูกไว้แล้วก็ยานีไม่ได้กางตะไคร้อะค่ะนะแล้วก็นกมากินหมดเลยค่ะนะนกมาจิกกินค่ะ ก็นี่ค่ะนะเดี๋ยวยานีจะให้ดูอีกหัวหนึ่งค่ะนะเดี๋ยวยานีจะถอนให้ดูอีกหัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่เนาะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นหัวสีม่วงนะคะทุกคน นี่เนาะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวยานีจะ พาไปดูหัว พันธุ์อื่นกันนะคะ นี่ค่ะนะต้องถือไปด้วยค่ะเดี๋ยวน้องแฟรงค์ <laughs> กินค่ะนะ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวสีแดงค่ะนะ นี่ค่ะทุกคนเป็นหัวสีแดงวงรีเนาะ นี่ค่ะนะ นี่ค่ะเป็นยาวๆแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวสีแดงกลมๆค่ะนะ นี่ค่ะทุกคน เนาะจะเป็นหัวกลมๆสวยมากเลยค่ะนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวสีเหลืองนะคะแต่ว่ายานี่ยังไม่เห็นหัวมันงอกเลยค่ะนะ แต่ว่า ดูใบมันใหญ่มากเลยอะค่ะนะ แต่ว่ายังไม่เห็นหัวมันงอกค่ะยานี่ไม่แน่ใจว่า ยานี่ปลูกผิดไหมค่ะนะ <laughs> แต่ยานี่คิดว่าน่าจะเป็น radish นะคะ แต่ว่าดูใบเขาก็ แปลกๆนิดนึงค่ะนะ ใบใหญ่ค่ะแต่ยังไม่งอกหัวสีเหลืองค่ะนะ เห็นแต่ใบค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวยานี่จะพามาดูอีกที่หนึ่งค่ะนะวันนี้เราก็ มาเก็บ พันธุ์หัวสีแดงกับสีม่วงกันก่อนค่ะนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะนะ โอเคเรามาเก็บกันเลยนะคะหัวสีม่วงๆเนาะ นี่ค่ะนะ ยานีก็จะเก็บ หัวที่กินได้แล้วนะคะ เนาะ ก็โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือหัวแรดิชทั้ง3,000ที่ยานีถอนนะคะ ก็ยานีทำความสะอาดแล้วเนาะสีเขาก็จะดูสวยมากๆเลยค่ะนะ ก็นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น หัวสีม่วงนะคะ นี่ค่ะนะ สีม่วงขาวๆค่ะน่ากินมากเลยค่ะนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวสีชมพูขาวยาวๆค่ะนะ น่ากินเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้จะน่ากินสุดๆเลยค่ะนะ หัวกลมสีแดงค่ะ ดูค่ะ เคยนอนรอกินอยู่ค่ะ <laughs> เขาคิดว่าเขาจะได้กินค่ะนะ เขามานอนรอค่ะ Are you waiting to eat mommy radish?
Do you want to eat radishes? Eh? You wanna try? Would you like to try? Yeah? Would you like to try radish? <laughs> Okay. Mommy will let you try the radish. Eh? Here. Would you like to try the radish? <laughs> Sit. Wait. Okay. <laughs> Let's see if you're gonna eat it. <sighs> ให้อะไรกินเขาก็กินหมดค่ะนะ Mommy will open it for you, okay? Wait there. <laughs> ยานีคิดว่าเขาจะไม่กินค่ะนะ <laughs> You eating it? See, Mommy told you you won't like it. Oh, you eating it? <laughs> เขาชอบกินแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ <laughs> มะเขือเทศ Ay, you still got some more there. Huh. You eating it? <laughs> Silly boy. Is that nice? Oh, good boy. You eat all of that. And you want some more? Sit down then. Sit down. Good boy. <laughs> หมาอะไรกินหัวแรดิช นี่ Yeah. Is that nice? <laughs> No more, no more, darling, no more. Okay? Mommy don't want you to get bad tummy. Okay? <laughs> Good boy. โอเคค่ะนะ นี่ก็คือหัวแรดิช เดี๋ยวยานีจะไปทำเมนูกินกับหัวแรดิชนะคะทุกคน อุ๊ <laughs> ดูน้องแฟรงค์บิดขี้เกียจ <laughs> Okay, tell everyone. Bye bye, everyone. Say bye bye to everyone, darling. Bye bye. <laughs> ก็โอเคค่ะทุกคน ยานีขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะนะ วันนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ <laughs> ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ Bye bye everyone, darling. Bye bye everyone. Bye bye everyone. <laughs> ก็นี่ค่ะเนาะทุกคนวันนี้ยานีเก็บหัวแรดิชนะคะยานีก็เอาหัวแรดิชมากินกับ ยำวุ้นเส้นไส้ ลูกชิ้นปลาที่ยานีทำเองเนาะแล้วก็ไส้กุ้งค่ะนะ นี่ค่ะ ยานีก็เอาหัวแรดิชมากินเนาะ มันเข้ากันดีค่ะนะอร่อยมากเลยค่ะเนาะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาที่ยานีทำเองนะคะ อาจจะแบบว่าไม่กลมนะคะ แต่ก็รสชาติอร่อยค่ะนะ ฝีมือการปั้นยังไม่สวยค่ะ แต่ว่ารสชาติรับรองว่าอร่อยค่ะเนาะ ก็โอเคค่ะนะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ยานีทำกินกับแรดิชเนาะ